สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบผมนะครับรายการน่าคิดลึก
ใจคิตตี้ครับผมนี่วัน
ซึ่งวันนี้พวกเราเองมีแขกรับเชิญสุด exclusive นั่นเองครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปพบกับหนุ่มหล่อสามท่านนะครับ ซึ่งเป็นเด็กมหอการค้าไทยนะครับ ได้ข่าวเนี่ย หนุ่มหนุ่มเหนือเนี่ยเขาว่าหล่อจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ไปชมกันดูนะครับ ขอพบกับ
แขกรับเชิญสามคนครับ
สามหนุ่ม สามคนนี้นะครับโอ้โห ช่วยช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า
อ่าสวัสดีครับผมชื่อมาร์คนะครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลย
ครับสวัสดีครับชื่อไอซ์นะครับ
สวัสดีครับชื่ออาร์ตนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเท้าความก่อนนิดนึงคุณไอซ์คุณอาร์ตคุณมาร์กเนี่ยมาจากภาคอะไรครับ
ภาคเหนือครับ
มาจากภาคเหนือใช่ครับ
ทั้งสามคนเลยใช่ไหมครับ
แล้วทำไมถึงมาเรียนที่มหอการค้าไทย
ใช่ครับ อ่าผมอยากมาหาประสบการณ์ใหม่ๆเจอคนแบบรูปแบบใหม่หลายๆแบบว่าเหมือนเรียนอยู่ที่นู่นแล้วแบบว่า connection มันไม่ได้แล้วครับ
อ๋อแล้วคุณมาร์คนี่เป็นคนจังหวัดอะไรของภาคเหนือครับ
อ่าเชียงรายครับ
อ๋อเชียงราย
มาหาสาวครับ
เฮ้ย
เออยอกยอกยอกมาหา
นี่ก็ไป
เอาความจริงมาพูดก็บอก
งานครับ <laughs> มาหางานที่นี่ครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็ทำงานตั้งแต่จบม หก อยู่แล้วครับก็เลยแบบ
อ๋อ
เข้าปีหนึ่งก็เลยมาทำงานที่นี่ด้วยเลยครับ
เท่าแก่น้อยหรือเปล่าล่ะ
อ่า
ประมาณนั้นครับ
แล้วคุณไอซ์เป็นคนจังหวัดอะไรครับผม
เป็นคนเชียงรายครับ
เชียงรายเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วคุณอาร์ต
มาหาประสบการณ์กรุงเทพครับเทคโนโลยีใหม่ๆครับที่เชียงรายไม่ค่อยมีอะครับ
โอ้ยเท่เกิน
โอ้ เขาบอกว่าสาวเหนือเนี่ย
อื
ดีจริงไหมครับอันนี้อยากรู้เลย
ม อ่า
ประสบการณ์จากการที่ผมอยู่ ภาคเหนือเนี่ยตั้งแต่แบเบาะเลยเนี่ย ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี
เยี่ยมเลยครับ
แล้วสมมุติว่าแต่อย่างพวกผมเนี่ยอยู่ สมุทรปราการอยู่กรุงเทพอยู่ปริมณฑลอย่างนี้ครับการเดินทางไปภาคเหนือนี่มียังไงบ้างหรือว่าขั้นตอนหรือว่าเวลาอะไรไงมี บอกหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อพวกเราเนี่ยมาแบบเขาเรียกว่ามาคนละประเภทเลย บางคนก็จะแบบวิ่ง ไถ
คัดได้ไหมเนี่ยขอตบตบตบทีนึง
น่าคิดลึกใจคิตตี้ครับผม
อย่างผมนะครับขึ้นเครื่องบินมาใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
แล้วค่าเดินทางเนี้ยเท่าไหร่ประมาณแพงไหม
อ่าถ้าตีแค่ขามานะครับประมาณขั้นต่ำนะประมาณต่ำสุดคือพันสองพันสาม
อ๋อ
ทางไปอย่างอื่นไหมครับนอกจากเครื่องบิน
อย่างผมเลยครับ ชอบนั่งรถไฟ
โอ
นั่งรถ้ไฟได้ข่าวว่านั่งรถไฟนี่เหนื่อยนะไป
นั่งรถไฟ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เชียงใหม่เนี่ย
คอมมิตดู
เป็นวันครับ
เชียงลง
นอนครับ
เป็นวัน
เชียงรายโอ้โหไปเป็นวันน่ะ
โหร้อนร้อนมากเลยครับรถไฟ
แล้วเป็นไงตอนนั้น
โหแบบอยากนั่งเครื่องบินเลยครับ
อืมแล้วทำไมไปนั่งเครื่องบิน
อยากได้วิวบรรยากาศนะครับเวลาต่างจังหวัด
อ๋อ
แล้วแล้วอย่างนั่งนั่งค่ารถไฟนี่แพงไหมครับค่ารถไฟ
อืมค่ารถไฟแพงไหมเนี่ย
ประมาณ สองสามร้อยครับ
โอ้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับถือว่า
เฮ้ยสองสามร้อยจริงเหรอสองสามร้อยไปเชียงรายนะโอ้โห
ส่งมา ไม่ครับอันนี้รถไฟแบบไม่มีแอร์
อ๋อ
อ๋อ เสพบรรยากาศรอบรอบรอบโอ้ความอดทนสูงมาก
คุณนี่สุดยอดครับ แสดงว่าเป็นคนชอบ
แล้วอย่างคุณไอซ์
เป็นคนชอบไปจนภัย
มาไงครับ
ใช่ครับ
อ๋อผมนั่งรถทัวร์ครับ
อ๋อไม่นั่งเรือใช่ป่ะ
อ๋อคือเคยคิดจะนั่งเรือครับผมแต่ว่าเมื่อยแขนครับผม
ก็ตอนแรกเคยคิดว่าแบบอยากจะซื้อเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเป็นของตัวเอง แต่ว่าจากเชียงรายมากรุงเทพเนี่ยถ้าเกิด ภาคเหนือมันต้องอ้อมดิฝั่งจีนนะครับ
คือผมเนี่ยมาด้วยรถทัวร์ครับผมซึ่งค่าเดินทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าถึงหกร้อยบาทอันนี้แบบประหยัดประหยัด
อืม ถือว่าประหยัด
อืมก็ถือว่าถือว่าประหยัดนะ
ใช่ครับ
แต่แต่เหนื่อย
ใช่ใช่
เพราะว่า
หน่อยเหนื่อยหน่อยเพราะนั่งนาน
ค่าน้ำมันขับรถมาเองนี่ก็แพงมากเลยนะจาก
ใช่ครับก็
ใช่
เชียงราย
ห้าหกร้อย
น่าคิดลึกใจคิตตี้ครับผม
ชายเมี่ยง
เชียงใหม่
อ๋อ
ก็ชายเวียง
ชายเลียงอ่ะเชียงรายอ่ะ
อ่า อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญจากภาคเหนือทั้งสามคนเลยครับซึ่งวันนี้ผมก็เลยอยากเข้าประเด็นเลยว่าที่เชียงรายเนี่ยมีที่ไหนที่เราควรจะไปเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าที่เราต้องไปแน่ถ้าไป
อ่า จุดสำคัญนะจุดสำคัญ
ถ้าไม่ไปเนี่ยถือว่าไปไม่ถึง
ขอสาวๆสวยด้วย
อ่า
น่าคิดลึกใจคิตตี้ครับผม
ไม่สวยครับล่องแพ
นี
แม่สวย่แค่ชื่อก็สวยแล้วเนี่ย
เออ
อ่ะแล้วเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังดิแม่สวยมีอะไรบ้าง
มันจะเป็นล่องแพครับบรรยากาศแบบหน้าร้อนนี่ครับน่าไปมากเลยนะครับ
เพราะว่า
มันจะเป็นล่องแพเล่นน้ำกันเนี้ยครับ
เฮ้ยนี่มันหน้าร้อนอ๋อ
อ่ะแล้วหน้าร้อนเขามีน้ำเหรอ
มีครับมันเป็นแบบแอ่งเก็บน้ำของเขาอะครับ
อ๋อ ก็คือเที่ยวได้ทั้งปีว่างั้น
ใช่ครับไหลมาจากบนเขา
ถ้าถ้าเป็นผมแนะนำนะเข้าวัดทำบุญครับวัดร่องขุ่น
หุยหุย
แบบว่า
ที่มาสายวัด
อันนี้แบบว่าได้ได้ชมศิลปะ
หน้าตามันนี่ไม่น่าเข้าวัด
ไม่ก็นี่ไงผมไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่วัดครับแต่ว่ามันเป็นอาจารย์เฉลิมชัยเขามาแกะสลัก
อ่า
วัดไงครับมันได้ไปชมศิลปะด้วย
เขาเรียกว่า
น่าไปมากวัดร่องขุน
อ่ะช่วงเทศกาลที่ไม่ใช่เทศกาลสิเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ผมชอบมากๆเลยเวลา
อ่า
เวลาอยู่เชียงรายหรือว่าเวลาแบบช่วงปีใหม่ช่วงเขาดาวน์อะไรเงี้ย
อืม
เทศกาลดอกไม้เชียงราย
ดอกไม้เชียงรายอยู่
ใช่
อยู่ตรงไหนของเชียงราย
มันจะเป็นอำเภอครับอยู่ในอำเภอครับ
ใช่ใช่
มันอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเทศบาลหก
อ่าใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่ใช่
มันติดมันติดเลยมันติดกันเลยครับ
ใช่ มันเป็นเทศกาลที่แบบนานๆทีจะจัดครั้งหนึ่งซึ่งจะจัดส่วนใหญ่จะจัดช่วงหน้าหนาว
อ
เพราะว่าดอกืไม้เนี่ยมันจะเบ่งบานในช่วงหน้าหนาว
ม
แล้วอย่างในกิจกรรมนี้เขามีอะไรบ้างครับ
อ่าในในภายในงานเนี่ยมีนั่งสามล้อด้วยไหนใครเคยนั่งสามล้อบ้าง
ผม
ตุกตุกหรือเปล่า
เออเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็เหมือนมันมันตัดแตกต่างกับตุ๊กตุ๊กยังไงอ่ะ
ถีบ
มันไม่เหมือนกันหรอ
อันนั้นคือเขาใช้แรงคนไม่ได้
อ๋อ
แรงคนอ่า
มันไม่เหมือนจักรยาน
ใช่จักรยานเขาถีบถีบถีบสามล้อนี่นี่
อ่า อ่า
อ่าแล้วภายในงานก็จะมีดนตรีสดกิมมิคของงานเลยคือดอกไม้ต่างๆประจำภาคประจำอื่นๆอะไรเงี้ยเขาจะมาจัดที่นี่รวมกันที่นี่เลย
อ่า
อ่า เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว insert รูปขึ้นให้ได้เลย
โอเคโอเค
อ่าผมถ่ายรูปกลับมาเพียบ
ได้ อ่า
อ่า
ถ่ายรูปกับดอกไม้
กับสาว <laughs> ดอกไม้ดอกไม้
น่าคิดลึกใจคิตตี้ครับผม
ซึ่งภายในงานเนี่ยสิ่งที่แบบผมชอบที่สุดคือของจากงานที่เขาทำเพื่องานนั้นโดยเฉพาะ
อ่า
อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเอามาแจก
อ่า
พิธีกรด้วยในวันนี้เนี่ยที่ผมเอามา เอามานำเสนอเลยเนี่ยคือถุงผ้าครับผมถุงผ้าจาก
ผ้า
ใช่ถุงผ้าจากเทศกาลของงานดอกไม้ครับ
อ๋อมันมันมีอะไรพิเศษอ่ะเอามา
ซึ่ง พิเศษสิเขาเรียกว่าของบางอย่างเนี่ยเขาทำเพื่ออย่างเช่นรองเท้าเนี่ยเขาก็ทำเพื่อนักกีฬาบางคนโดยเฉพาะใช่ไหม
อื ม อ่า
อ่าแต่สิ่งเนี้ยทำเพื่องานดอกไม้โดยเฉพาะ
อ๋อ
อ่า
limited limited อ่
yes yes
มีเป็นให้ดูเป็นตัวอย่างไหมหรือว่าเป็น
า
มีครับมีมีมี
ของจริง
เดี๋ยวทีมงานขอของหน่อยครับขอของหน่อยอ่า
อ่า
นี่นี่นี่
ไหน ไหนอธิบายหน่อย
เนี่ย มันคือถุงผ้าครับเนี่ยเขียนว่า I love เชียงราย
โอ้
อ่า
ย
อ่ะลองดูลองดูพูดเลยว่าเฉพาะงานดอกไม้เท่านั้น ถ้าคุณไปหางานไหนไม่มี
อย่างอันนี้คือเป็นแบบ
อืม
minimal minimal เล็กๆใช่ไหมครับอย่างเช่นเอาไว้ใส่อะไรได้บ้างครับ
ใช่ครับใช่ใช่ อ่า
ยายาดม
เออยาดมมีอะไรอีกใส่อะไรดี
อ่า
อ่าของพวกเล็ก
ก็สอยครับ
น้อย
อ่ะ
จริงๆโทรศัพท์บางรุ่นก็ใส่ได้นะ
บางรุ่นเหรอ
รุ่นไหนครับเนี่ย
รุ่นไหนครับเนี่ย
โทรศัพท์อา โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์
ผมไม่น่ามีใครไม่มีใครใช้ขนาดนั้น
อันนี้เออสวยสวยงาม cutting สวยงาม
เออ อ่ะอย่างอย่างถ้าถ้าเป็นคุณโมคุณจะเอาใส่อะไรครับถ้าเกิดแบบนี้
ผมอาจจะไม่ใส่อะไรเลย เพราะผมเสียดาย
โอ้โห
คุณจะเก็บไว้อย่างนี้เหรอครับ
เก็บแบบนี้เลยเป็นเป็น
เก็บไว้
แล้วก็ถุงก็ไม่แกะ
แพ็กเกจสวยงามนะ ไม่แกะนี่
โอ้ย
แพ็กเกจสวยงามมาก เห็นไหม
อ่า
อ่า
เห็นไหม ไม่ใช้ใช้งานก็ได้ แต่ว่าเราเก็บเป็นของฝากอ่า
คุณคุณไอซ์ลองบอกราคาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว
อุ้ยราคาไม่แพงเลย
สมมติแบบคนจะไปซื้ออะไรเงี้ยครับ
ราคาไม่ไม่แพงเลยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สิบห้าถึงสามสิบบาท
อ๋อถือว่าถูกมากนะถือว่าถูก
แล้วแต่ขนาด
ถูก
ใช่ครับถูกมาก
มากนะ
มาก
ถูกมาก
ถูกมาก
ถูกมากเลยอ่ะ
ใช่ผมซื้อมาประมาณสามร้อยห้าสิบห้าอัน
อ่า
ซื้อมาทำไมเยอะแยะ
ซื้อมาทำไม
ซื้อมาถมที่อ่ะพูดเล่น
โอ้โหซื้อมาถมที่
ก็ซื้อมาแจกจ่ายให้เพื่อนๆด้วยอ่าเนี่ย
อ๋อ
เพื่อนเยอะ
อันใช่เยอะดิโห
แล้ววันนี้ผมจะได้ไหมเนี่ยฮะของฝาก
ได้สิครับ โอเคครับเนี่ย วันนี้ผมเตรียมมาเรื่อยๆเลยพิธีกรสองคนกับทีมงานแล้วทีเนี้ย
อ่า
ผมมีแจกให้ท่านผู้ชม
อ่า
อ่า
จริงเหรอ
โอ้โห
แจกท่านผู้ชมด้วยเหรอโอ้โห
มีครับ สามรางวัล
อ่าสามรางวัล
สามรางวัลนะครับ
กติกามีอะไรบ้าง
ซึ่ง กติกาเนี่ยเราจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองเม้นว่าเชียงรายมีอะไรดี
อ่า
มีอะไรดัง แล้วก็แคปชั่นที่ให้กับเชียงรายขอสามคำ
อ่า
ถ้าโดนใจคุณไอซ์เนี่ยครับเดี๋ยวคุณไอซ์จะแจกใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดโดนใจแจกเลยสามรางวัลเท่านั้นนะครับ
ก็วันนี้นะครับก็จบแบบสินค้านะครับ โอท็อป
ของฝากจากเชียงราย
ของเชียงไฮ้อ่า
ครับผม
อ่าเอ้ยเขาออกเสียงว่าเชียงไฮ้
วันนี้
อ่
อ่า
อ่
า
เชียงไฮ้ต้อง
ของ
า
ออกเสียงให้ลูก
ฝากจากเจียงไฮ้อ่า
อ่า
ก็ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านเลยนะครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ก็เป็น
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณอาร์ตคุณไอซ์คุณมาครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
รายการของเรา อี พี ต่อไปจะเป็นการท่องเที่ยวเกี่ยวกับภาคอะไรก็ติดตามเราชมได้เลยครับ
วันนี้นะครับเราสองคนพิธีกรนะครับฮอนโมดนะครับ กับสามหนุ่มหล่อจากเชียงไฮ้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ
อย่าลืมติดตามนะครับรายการน่าคิดลึกใจคิตตี้กับ
สวัสดีครับ
อี พี ต่อไปครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับบ๊ายบาย
ครับ
ครับ